พูดนะ
ขายตัวขายตัวขายตัว
มันว่าเลยนะ โอ้โห พี่น้องพี่น้อง นี่แหละเขาว่าหลังแรกแหกหมันน่ะ จะดักหนูจอนนะพี่น้อง มันสิคือให้สั่งหน่อยบ่หนูจอน ว่า ว่าโอ้ย แจ๋ว โอ้มาเจออุ้มพี่น้องเลย จากสายตานายพรานนะ หันให้มองนี่ เป็นแต่มีหนูใหญ่แลนพี่น้องเป็นแต่มีหนูใหญ่แลน ในป่าหญ้าฝนนี่แซมๆนี่เพราะว่ามองเข้าไปจากตรงนี้นี่มองเข้าไปนี่ เหมือนใจกลางนี่ สิเป็นโป่งๆนะโป่งๆเนี่ยคือมากเลย หนูเขาจะมักมากเลยกับหญ้าฝนไปพี่น้องเดี๋ยวเขาเข้าไปสำรวจก่อนลองเบิ่งครับ สั่งหน่อยว่าน่าจะมีนะ เบิ่งหญ้าภายในรอบนอกพี่น้อง มันน่าแลนนะมันมีแลนนะสั่งหน่อยว่านะ ถึงมันสิบ่เฮ็ดคลองบ่กัดหญ้าให้เราเห็น แต่ว่าสั่งหน่อยว่ามันมีแวว เฮ้พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย ชัดเจนครับบัดที่นี่บ่จำเป็นต้องไปเบิ่งคลองเบิ่งทางแล้วครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ละมองเพิ่นมานั่ง สวย ชมจันทร์ชมวิวเบิ่งนี่เป็นแปลนนี่ แม่นเลยนี่ วันนี้ไปไสนี่ครับนี่ แม่นของเพิ่นเหรอนี่ อ้าวแสดงว่าทางในนี่ก็มีสิพี่น้อง มีแววมีแววครับแบบนี้ นานชัดเลยพี่น้องบาที่นี่ ฮ่าฮ่า อ้าวมีโตขันแบบนี้เขามาถึงทางแล้วครับ เขาสันนิษฐานถูกต้อง เอาหาหมองหย่อนอาวุธอย่างเดียวครับพี่บาที่นี่ บ่ท่าเยอะพี่น้องเลย คนยังสั่งหน่อย บอกแล้วทางบ่ต้องครับ ไม่กัดก็บ่สะอ่อน <laughs> คิดว่าสีใสสักอย่างสับใส่เลยพี่น้องเลย นี่ก็ได้ ขอบคุณพื้นที่พ่อ น้อง นี่ นี่เรามองดักหนู <laughs> อืมมันทางให้ได้พี่น้องเนี่ย เอา โอ้พี่น้อง สักหน่อยว่ามีตัวนี่นี่ เนาะ นี่ นี่ทางเพิ่น อุ้ยสิกลับเลยเนี่ยพี่น้องเมื่อกี้นี่ ตรงนี้ปกติมันถือไฟใหม่นะครับนี่ เออ นั่งสิกลับเนาะพี่น้อง ยังมาเตะเอาจนได้วะ เออวะ เหมือนกับว่าไฟใหม่บ่เบิดตรงนี้ มันก็เลยอยู่ เอาลองมึงพี่น้องสาดอาวุธลองมึงแล้วครับ อย่างน้อยสักสี่สาหาหลังก็โอเคครับ โอ้ดงนี่ทั้งดงเลยพี่น้องเลย อันนี้ทงหน้านี่เห็นเองแต้งเลยครับมันบ่มีน้ำเลย เพิ่นใส่ระบบวานเอานะครับลงไปเหยียบของเพิ่นบ่ได้ บ่อยากลงไปอยู่ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทงหน้าบ่อยากลงไปเบิ่งครับ ยังเขามันท่านได้สูงเด้อล่ะพี่น้องประมาณสูงประมาณเกือบสิบยี่สิบเซนนะ บ่น่าจะหนูอาจสิ ลงไปก็จริงแต่ว่าหญ้าเป็นบางๆเบิ่งเขาเป็นบางๆน่าจะเอาตัวมันยากครับมันกว้างเกินพี่น้องเอ้ย โอ้เอาบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย หากินทั้งเทิงนี่ก็ได้ครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้เฮ็ดโซโวซีวีเบิดหูนี่ <laughs> เป็นทำเข้าไปข้างในพุ่นพี่น้อง เอาเกี่ยววางอาวุธกันตรงนี้แหละครับ ซัดกันปากถ้ำนี่เลยพี่น้องนี่ คือบ่ ว่ามันสุดยอดอยู่นะ <laughs> เอาลองมึงพี่น้องเลย ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผม เอฟ ซี สั่งหน่อยทุกคนนะครับ <laughs> มา มาอีกแล้วพี่น้องเลย โอ้ยกำลังสิกลับพี่น้องเมื่อกี้นี่ โอ้ ย่างต่ำต่อตึงเลย <laughs> เกี่ยว <laughs> เจอกับไฟเลี้ยวพี่น้องเลยดงเพิ่นน่ะโอ้ยย่างเลาะอีตั้งโดนพี่น้องโอ้บ่เอะใจเลยดีนี่ เฮ้ดีกำลังสิถอนกำลังเลยย่างลงจักหน่อยกันหน้าว่าซั่นโอ้ต่ำตึงรถพี่น้อง <laughs> เอ้า เมื่อกี้นี่สเปซสปะมาแบบ <laughs> ใหญ่มันตัวทางเลยพี่น้องเอ้ยเอ้ามาเจอดงมันจักหน่อยพี่น้องอาจสิมีละมั้งสักสามสี่ตัวอยู่ละมั้งเอ้าสั่งหน่อยขออนุญาตใส่นะพี่น้องเดี๋ยวมันค่ำนะครับ ว่าเดี๋ยวนัดกับพี่วัดกับพี่วันไว้นะครับเดี๋ยวว่าสิไปลงเบ็ดกัน เราว่าหย่อนอาวุธทิ้งไว้สักสิบจักเศร้ากันว่าซั่น อ่ะเพื่อได้กินหนูน้ำกันแล้วก็เพื่อได้ต้มปลาแรงนี่ <laughs> อ่ะตามมากินข้าวปลาพี่น้องบ่ได้กินหยังไรครับมื้อนี้เอาแค่พออยู่พอกิน เอาละได้ก็ได้ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาอ่ะพี่น้องเดี๋ยวสั่งหน่อยขออนุญาตใส่นะครับเพราะว่าตะเวนอู้ค่ำเลยพี่น้องเลย <laughs> แห่งพยากรณ์แห่งว่าฝนสิตกว่าซั่น <laughs> แห่งวันๆอยู่นี่ <laughs> เอ้าตกก็บ่ย่านครับ <laughs> ทีมงานเมียโซทีม <laughs> บุกคือเขา <laughs> เอาเอาพี่น้องเอ้ยคือบ่เดี๋ยวสั่งหน่อยขออนุญาตใส่นะครับเดี๋ยวสิค่ำก่อน ทางงามมีได้พี่น้อง แต่ว่าหาขี่บ่พอครับ <laughs> แปลกบ่ อุ่นกัด นั่นเป็นห้อยเก่าๆครับพี่น้อง ก็บ่มั่นใจคือกัน เพราะว่ามันหาขี่บ่พอครับเขาเลยบ่รู้เลยว่าหนูนี่ตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใด แต่เบิ่งจากลักษณะอาการห้อยกัดนี่ อืมน่าสิตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องเอ้ย ของเพิ่น มานี่ไปนี่เอ้า มีโตบ่มีโตกะลูกะละแรงนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ถามมันด้วยอาวุธนี่ละยากยังไปพี่น้องได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาครับ เอาสิได้กำวาดแล้วครับบัดทีนี้ อืมพี่น้องเจอสมบัติ เฮ้ยเหรียญอะไรวะเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวไปขูดเบิ้งครับ <laughs> คือเหรียญหยังกันเนี่ย <laughs> เนี่ยครับได้ตรงนี้ ปลากูหกนะพี่น้อง <laughs> นี่ว่างอยู่นี่ไหมเมื่อกี้นี่ ขุดหมองสีดิว่างอาวุธ จะพอดีเลย เอา เดี๋ยวจงไปลุ้นกันพี่น้องว่ามันคือเหรียญหยังกันเนี่ย
สวัสดีพี่น้องครับ
<laughs> โอ้มาหอด มาหอดก้อนหมูเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งทะเลาะตายอยู่หมายเลย
ไม่ได้ไปใส่เด้มาหอดกระจอดเลยเด้
โอ้ปวดมีหอดพัดลมส่วนตัวผู้ได้เพิ่น โอ้คักขนาด <laughs> ปวดไฟก็ได้อีตุ่มใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แน่นอนแน่นอนแน่นอน เดี๋ยวลงเบ็ดกันครับพี่น้องมาที่นี่ โอ้เครื่องคั่วเตรียมพร้อมเลย งั้นว่าล่ะสิบ่ฟ้าวบ่ <laughs> แน่นอนขนาดพี่น้องเดี๋ยวถามพี่วันกันครับตอนนี้พี่วันเราไปซื้อน้ำแข็งอยู่ ถึงมาถึงด้วยกันจากบางหน้านั่นก็ได้ปาดโถแต่ละคน เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งอยู่ครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราไปใส่เบ็ดน้ำกันครับพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> วันบางนา โอ้ยสุดยอด <laughs> เอา ที่ได้เตรียมตัวใส่เบ็ดได้พี่น้องเอ้ยบาดที่นี่ โอ้ยเหยื่อกับหอยแขนตลอดนี่พุ่น เท่าที่หาได้ครับ ตามกรุงเทพ <laughs> สิไปหาเหยื่อดีๆคือเขาคือสิบ่ได้ดอกทั้งนี่ เท่าที่มีครับ มาพี่น้องเอ้ยจัดออเดิร์ฟก่อน อาหารว่าง
เดี๋ยวโชว์นี่ได้หรอ
<laughs> แม่นบ่
เริ่มสีตึงเป็กไปสองเป็ก
เดี๋ยว ที่ได้ใส่บ่กับเบ็ดมือนี่
สีตึงถึงใส่ใส่ไป
อ๋อใส่วะ
ไปใส่เบ็ดใส่เบ็ดถึงถึงใส่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะค้ำสองค้ำกันสั่น ปีแล้วผู้ฝีมือ
ย่างไว้เจ็บขา
โอ้ย
ใส่รอบนี่นะ
อีกแล้ว <laughs> ฮะเดี๋ยวสเปกกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้ไปเลาะกันบัดทีนี้ เลาะเบ็ดกันตัวโอ้ยบ่แม่นเลาะตัวต้องไปใส่ <laughs> เออเขาว่าคำว่าฮอดสองทุ่มสามทุ่มนี่บ่หมานตัวว่าซั่นพี่วัดว่า
ใส่ก่อนได้มันจะใส่อยู่
<laughs> เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันครับบัดทีนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย พี่วัดมันมีที่เด็ด เฮ้ยเดี๋ยวมาทางไหนอีกเนี่ย
อืมอยู่ข้างบ้านแล้ว
ป๊าดเธอกรุงเทพเนี่ยนะ
กรุงเทพมีแล้วโอ้กรุงเทพก็มีขี่เรืองกระได
แก้ว เออว่ะ
พุ่นเบิดพุ่น
อื
พุ่นน่ะ
มสีสวยงามเลยแบบนี้สันเอาจัดไปพี่น้องสันมีเหยื่อเด็ดแล้วพุ่น เออคุณบ่ได้บอกนะว่าเหยื่ออีหยังอะ
เหยื่อเด็ดขาด
<laughs> แก้วสัน
เอานี่พี่
เบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ย ข้าไปใส่เบ็ด โอ้ย <laughs> เมื่อกี้ก็ ล่มตีลังกาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โทรศัพท์นี่เปียกน้ำเลย ดีแล้วพึ่งฟื้นได้นี่ โอ้ย มันคือบ่พี่วัดนี่ ไงล่ะหุ่นพี่วันเงือบเงือบอยู่หุ่น โอ้ยหาย โอ้เดี๋ยวผมคล้องเพราะอีเงี้ยนี่ เฮ้ยนี่ปลาหูนี่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย เหลือสามหลังสุดท้ายครับเสียบไว้ พอละบ่ใส่มันละ <laughs> ขานแล้วเมื่อย เหยื่อก็เหลือหลายอยู่พี่น้อง ไปยามกลับพี่น้องเอ้ย สิคือบ่เดี๋ยวได้สร้างมาอัปเดตเบิ่งพี่น้องเอ้ยขานเมื่อยแล้วล่ะ โอ้ <laughs> แย่เหลือเลยพี่น้องเอ้ย แต่ละหลังพี่น้องเอ้ย จิ้งหรีดยังลอยน้ำเล่นเสยอยู่ <laughs> โอ้ย โดนตอดอีกแล้วตายเนี่ย เป็นเยอะพี่น้องเอ้ย เอาเอาพี่น้องหลังนี่มีพิรุธเอาแม่นอีหลีพี่น้องเฮ้ยได้ต้มแล้วสั่นหุ่น กระเต้ากระเต้าอยู่หุ่น ฮะพี่น้องเอ้ย เอาได้ต้มสั่น เออ จังสี่นี่แม่เว้ยเอา ตัวแรกแหกมันพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ยหลอดมาตลอดทางอะรถ หลังนี้มีพิรุธดิพี่น้องเรื่องดึงเมื่อกี้นี่ เอา คือมิดจ้อยล่ะ หลุดสมั่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ อุ้ยอุ้ย อือ ไอ้ดุกไอ้ดุกพี่น้อง ดูนะ เห็นบ่ โอ้โห ปักเอฟเลยพี่น้องเอ้ยอุ้ยกล่องเขามั่วย้อนถึกน้ำ พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยเกี่ยว โอ้พี่วันได้ปลาดุกใหญ่สองแต้มพี่น้องเอ้ย หุ่นเฮ้ย ของสร้างหน่อยได้สามแต้มพุ่นดิปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง นี่บักคอสอง
กับปลาคอน้อยสองตัวเน้นเน้นที่ปลาคอน้อย
เอ้ ย เอ้ยอย่าสอหน่อยเจ้าต้มแซ่บตัวเขาว่า <laughs> เอาพี่น้องพอต้มอยู่ครับ มาพี่น้องบาดที่นี่ มากับมือสั่นอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลย <laughs> คือวะ
บ่แม่นอันดับหนึ่งหรอกสักอัน
เอ้ยคือดีมันต้องคือดิ
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง <laughs>
จะสี่ทุ่มเลยนะ <laughs> เออแต่ว่าตอนนี้มีต้มปลาแล้ว มีต้มปลาแล้ว
สีวิ่งสีสีวิ่งวิ่ง
อืม นี่อย่าซ่าสั่งหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยวิ่งวิ่งเลยเด้ แต่ว่าพี่วันเราสีเที่ยงบ่ทันละ นะ
อืมวิ่งคือกัน
เบิ่งอาวุธเราพี่น้องเอ้ย อันนี้มาถึงหมายแล้วเด้อพี่น้องนะ หมายนี่ หมายที่บังเว้นนี่ละที่ว่าสร้างหน่อยย่างต่ำตอนละ เบิ่งกันว่ามันสิคือวะ เอ้าลุยเบิ่งพี่น้องเอ้ย ได้ได้ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ย หลังแรกเขา คือบ่ ปกติเขาว่ามันอยู่ที่หลังแรกนี่เด้สิแหกมันบ่แหกมันน่ะ โอ้ ยพี่น้องพี่น้อง นี่แหละเขาว่าหลังแรกแหกมันน่ะ พูนน่ะ เอ็ดเป็ดเอ็ดเป็ด
โอ้ยบ่แม่นโล
อุ้ย เฉียดโลนะพี่วัน
โอ้ยโลโลโล บักนี่โลแท้ๆ
โอ้โห
เอาเอากลับไปสั่งบ้านเอาไปกลับไปสั่ง
โอ้
บักนี่โลบักนี่โลแท้ๆ
ยอ่อนอุ้ยรวยเลยวะ ป๊าดเถอะ
อืม ใหญ่เลยวะ
เฮ็ดเอ็ดเป็ดอยู่บัดนี้
อุ้ยรวยอยู่นี่
พี่น้องอุ้ย
โลโลตัวนี้โล
เดี๋ยว ตรงนั้นนะ หลังที่สองพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ดำกุดจูดอยู่อู้หูหูย แก้ว โอ้โหสองหลัง สองแต้ม <laughs> แก้ว นี่แหละอีสานพลัดถิ่นพี่น้องเนี่ย ดักไปสั้นละหลังนี่บ่มีหลุดเลยล่ะ
ถึกเสย
<laughs> ถึกเสย แก้วพี่น้องเอ้ย ปวดมักงามพร้อม สุดยอด นี่สองหลังบ่ทันได้ผ่านเด้พี่น้อง พูดพี่วันสายสั่น <laughs> นี่บ่เนาะเนาะมันสิออกมาให้ยิงบ่ อ้ายพี่น้องหลังที่สามหลังที่สามโอ้โหพี่น้องเอ้ย อ่อนอุ้ยรวยอยู่ พี่น้อง โอ้ยแต่ละตัวนี่ เกี่ยว <laughs> เสร็จสังน้อยเห็นแบบนี้ หลังนี้พี่น้อง หลังนี้ครับมาลุ้นหลังนี้กัน โอ้ยพี่น้องตีเฝ้า เฮ็ดอันไหนวะ โอ้ย เฮ้ยวะ ยากนะที่มันจะตีเฝ้า ถ้าใส่แบบนี้พี่น้อง ย่านเป็นหนูน้อยครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าหลังเมื่อกี้มันเฝ้าเพราะหยังพี่น้องต้องมาเบิ่งหลังนี้ครับ เพราะมันใกล้กัน ถ้าหลังนี้เฝ้า ก็แสดงว่าหนูน้อย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ดี <laughs> เอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย สิบ หลังพี่น้อง ได้มาแล้วสามก็ถือว่าโอเคนะ โอ้ยยังบ่ตรงพี่น้องพุ่น พี่วันอยู่พูนพี่น้องเลย ไฟไม่แมบ คือบ่ บ่แม่นติดอาวุธสร้างหน่อยเบิดแล้วบุนี่ <laughs> เอ้า ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย เฮ้ย อาวุธหายพี่น้อง หายเลยนะ เฮ้ยนี่เชือกพี่น้อง เฮ้ยผมยินเสียงฮ้องแล้วพี่น้อง ผมยินเสียงฮ้องผมยินเสียงฮ้อง ว้ายเต็มเต็มพี่น้องพุ่น ดำคือลืออยู่ อุ้ยพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ยพี่น้องเห็นน้องผมบ่ โอ้ก็ถือว่าตัวงามพี่น้องถือว่าใส่ได้อยู่ครับ เขียวอยู่เขียวอยู่ <laughs> อ่าพอได้พอได้พี่น้องเอ้ยแจ๋ว ว่ามันไม้นี่แล้วพี่น้องแต่ถือข้อมู โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยังกลมมิงคือเก่าอยู่ เอ๊ะว่าแปลกว่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยบ่เป็นตะถือนะพี่น้อง แต่ที่รีวิวนี่เป็นตะถือมากเลยเงียบกิ๊บ แปลกเหมือนกันเลยพี่น้องเอ้าหลังสุดท้ายที่รีวิวครับ หลังแรกเลยล่ะ นั่นมันต้องนั่น นี่นี่มันต้องนอนจังซี่แม่พี่น้องนี่ ปากถ้ำมันนี่เห็นบ่ ทางออกมันน่ะ เออเฮ้อ มันตกไปจังซี่นี่แม่เว้ย เกี่ยวพี่น้องเอ้ย สุดจัด <laughs> สุดยอดครับ มาพี่น้องบัดนี้นี่หมายสุดท้ายครับ ผู้ดี พี่เพิ่นมาจอด พักรถพี่น้องเอ้ย ดันสูบหัวเขามาหมายสร้างน้อยซะละ <laughs> แต่ว่าจำได้อยู่ว่าหลังแรกอยู่นี่แหละ มันสิคือบ่พี่น้อง หลังแรกว่าจังได เอ้ย มิดอิ่มติ้มม่วนอิงติ้งเฮ้ย แม่นบ่พี่น้อง ขึ้นไปนำกันพี่น้องเลยหลังสอง เพิ่นก็มาจอดหัวเสียบรถเข้าหม้องกับดักคักแน่เนาะ โอ้ย มิด วาย <laughs> คือบ่พี่น้อง บ่คือเด้พี่วันเด้ รถเพิ่นก็จอดสร้างลางอยู่นี่ <laughs> พี่วันผมดักไว้ใส่บาทที่นี่ <laughs> ผู้ดักกะหลงพ่อเพิ่น ดักนี่พี่น้อง
เห็นบ่ล่ะ
เฮ้ยกับดักหายปะ โอ้ยนี่พี่น้อง อื้อหือ
เห็นไหม
หาไปเถอะ
หอดโลวะ โอ้ยอ้วนอยู่
<laughs> ขาดอยู่สามตัวยังสิฮอดโล <laughs> พี่น้องเอ้ยโอ้ยแต่ก็สวยงามพูนะ
อ้วนอุยลุย
เอ้ยงามมือตัวตัวนี้เป็นน้ำมันจวดๆตัวพี่น้องเอ้าเขียวครับ น้องเอ้ย สุดท้ายของไม้นี้ หมดแล้วว่าหกขนาด คิดว่าน่าจะดักหนูจอนนะพี่น้อง มันสิคือให้สั่งหน่อยบ่หนูจอน ว่า ว่าโอ้ย แจ๋ว บ่เหลือพี่น้องเอ้ยตามไปตามเป็นไปตามคิด นี่ มันมีทางนะ
ถึงไม่ไหมเลย
เออไม่เลยนะห้องกิ๊กๆอยู่พี่วัดเลย
มันเลยจังวะ
นี่คิดว่าเพิ่นออกมาจากทางนี้ไงนี่นี่นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิข้ามมาจาก
เออ
จากถนนเส้นนี้ปั๊บ
เขามานี้
เออเพิ่นสิออกมานี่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 
เรียบร้อยเลย
โอ้โห ผมลัดทางเลยเกี่ยวผมคิดถือขนาด <laughs> สุดยอดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเมื่อกี้นี่ โซนซีหลังหาหลังฟังนู่นแล้วครับ มาเบิ่งโซนทางนี้ฟังซ้ายมือพี่น้อง คือบ่ โซนนี้ก็สั่งไว้ก็ว่าโอเคอยู่ดิ มีเหตุที่รุ่นน่ะ
ดำ
นั่นไง
อุ้ย ขดลงนั้น
<laughs> หมดดำยังดี เฮ้
ขดลงนั้น
พี่วันพี่วัน
คือแต่หัวคำมันไม่แข็งบ่ล่ะ
อืม
โอ้เป็นตะมันเว้ย โอ้ยรวย
เฮ้ย แก้ววะ
แจ๋วแจ๋ว
นั่นแหละมันต้องยังสี โอ้จนพี่วันบ่อยากสั่นตอกพี่น้องเอ้ย
ถือกับดักเบิดแล้วเว้ย
<laughs> โอ้ยบอกแล้วระดับสั่งหน่อย หลังที่สองพี่น้องเอ้ย หลังกี่ลั่นฟ้าไปแล้ว เด้อมันน่าสิมีนะพี่น้อง คือจังได๋ หลุดกันจักหน่อยดิ
ใส่
เอาอาวุธหายเดี๋ยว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 
อาวุธหายอาวุธหาย
นี่หาย
ใช้เสือกนี่เดี๋ยวเสือก
นี่เสือก
คือตีตึงตึง
ดึงมันนี่พี่มัน
ตึง อุ้ยยังยังบ่ตาย
ฮะ
สูมืออยู่
สูมืออยู่ดิ
เออ
เฮ้ยคือบ่ฮ้องซั่น
ถือข้อแหละถ้าบ่ฮ้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงดึง
มันแม่นหรือพี่วัน
สูมือสูมือสูมืออยู่
มันคือบ่เห็นซั่น มันคืออิหยังกันเนี่ยโอ้อยู่พุ่นแล้วอยู่พุ่นแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยทางนี้เลยพุ่นไปเอาน้องพุ่น พี่พี่พี่น้องมาทางพี่ คันเสียงฮ้องสีแม่นชัดเจนนี่
วางมันนี่บ่
อืม จ่อเลย ต้องจ่อ โอ้ตัวนี้ดำเลยเอ้ยจับหาง นี่จับหางได้แล้วพี่น้อง อือหือ
ถือขา
ฮะ
ถือขา
ถือขาดิ
เฮ้ยดีมันบ่อวยมากัด
เออบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวนะสั่งหน่อยขออนุญาตจัดการเด้อพี่น้องเด้อ
ขอจัดการ
พี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ <laughs> งามอยู่เด้อพี่วันเนาะ เขียวอยู่ เอาสวยงามครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่ตัวครับบัดทีนี้ อ่ะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้พี่วัน โอ้โหบักนิดขอย่างเด้อนี่พี่วันเด้อ
โอ้หลายตัว อย่างอย่างอย่าง
โอ้สองตัวนี่พี่น้องอุ้ยแมวคักเมีย
โอ้
พุ่น สาม สี่ ห้า
ก็จะเดินต่อไป
หก เจ็ดแปดพี่น้องเอ้ย เก้าแต้มเบ้ย
เก้า อ้วนรั่วเลย
สุดยัด สุดจัดปาดมีแต่แมวครับพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ โอ้สองตัวนี่พี่น้องโอ้มันสุดจัดอีหลีเพิ่งติดกันเลยนี่อ่อนอุ้ยรวยอยู่แต่ละตัว นี่ละ ดักหนูใหญ่คักดีนี่พุ่น แปดเก้าตัวเก้าตัวพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แพ้ปลาคือกันสุดจัดแต่ว่าสั่งหน่อยสักอย่างพี่น้องเอ้ย เฮ้ยก็หอมหวนๆ แกงปลาแต่วะ เฮ้ยแกงแล้วเหรอวะ เฮ้ยมันคือหอม หวนๆนี่สิ ฮะพี่น้องมาที่นี่เฮ็ดกับข้าวกินข้าวกันครับ